ผมมีเรื่องการเมืองหน่อยนะครับกรณีที่ทางสื่อของฮ่องกงรายงานเรื่องของการจัดปาร์ตี้ของคุณทักษิณที่ประเทศฮ่องกงเนี่ยนะฮะปาร์ตี้หรู2 คืนที่โรงแรมเพนินซูล่าย่านจิมซาจุยนะฮะคุณกนกเคยไปป่ะจิมซาจุย
จิมซาจุยก็เป็นย่านอยู่ในฮ่องกงย่านนั่นแหละจิมซาจุย
<laughs> หรูหรูย่านนะหรู
เราจะได้ยินคำนี้จากหนังฮ่องกงบ่อยๆฮะจิมซาจุยจิมซาจุย
ครับแล้วก็เนี่ยฮะ สำนักข่าว Apple Daily นะครับก็รายงานแล้วก็มีคลิปวิดีโอ ที่คุณทักษิณเนี่ยไปที่โรงแรมเนี่ยนะครับแล้วก็มันมีบางช่วงบางตอนเนี่ยปรากฏภาพของ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงซึ่ง ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าคุณเฉลิมก็ไปฮ่องกงเหมือนกันแต่คุณเฉลิมเนี่ยปฏิเสธว่าไม่ได้ไปพบคุณทักษิณ คุณเฉลิมอ้างว่าพาครอบครัวเนี่ยไปเที่ยวนะฮะ แล้วก็ พอมีภาพถ่ายคู่กันเนี่ยนะครับ นักข่าวก็เลยต้องไปถามคุณเฉลิมว่าไหนบอกไปเที่ยวไง
อืม
ไหนบอกว่าไปฮ่องกงเนี่ยไม่เจอคุณทักษิณไงแล้วภาพที่ปรากฏนี่คืออะไร คุณเฉลิมบอกแบบนี้นะครับบอกว่า ยอมรับว่าภาพที่เผยแพร่เนี่ย เป็นภาพจริงถ่ายกับคุณทักษิณจริงแต่ว่าเป็นคลิปตอนปลายปี 2550 ที่ชนะการเลือกตั้ง ถือว่าเป็นคลิปเก่า นะฮะคลิปเก่าดังนั้นก็ยืนยันว่าไม่ใช่การไปพบในรอบล่าสุด จริงๆมันจะมีอยู่ภาพหนึ่งนะที่ถ่ายแบบ
เขาไม่ได้เตรียมไว้เหรอ
ถ่ายคู่กันเลยอะกอดคอกันเลย
ใน Facebook ก็มีนี่วันนี้ใช่ไหม
ทีนี้มันก็มีข่าวในทำนองที่ว่าตอนนี้เนี่ยตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยตอนนี้ว่างอยู่คุณยงยุทธลาออกนี่นะครับ แล้วก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่า เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยดีไม่ดีเนี่ยอาจจะตกกับคุณเฉลิมนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้คุณเฉลิมเนี่ยรักษาการแทนอยู่
อืม
ชั่วคราวก่อนนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยการไปฮ่องกงรอบนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวพันกับการไปขอเก้าอี้มท.1หรือเปล่า
อืม
แล้ว มีการยืนยันอีกนะครับบอกว่า
พอแล้วฮะเพหลายรอบแล้วฮะ
วันที่
ทีมงาน
12 ตุลาคม บ่ายโมงตรงนี้นะครับ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมเนี่ยจะมีการ ไปประชุมร่วมกันกับ ผู้บริหารของกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศเป็นกรณีพิเศษที่กระทรวงมหาดไทยนะฮะ ซึ่ง ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าวันนั้นเนี่ยวันที่ 12เนี่ยคุณเฉลิมเนี่ยจะมีการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงมหาดไทยทั้ง3ศาล คือศาลพระชัยมงคลศาลพระกาฬชัยศรีอนุสาวรีย์สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์กระหึ่มเลยว่า คุณเฉลิมเนี่ยเตรียมจะเป็นรัฐมนตรีว่าการมหาดไทยหรือเปล่าในการปรับครม.ครั้งหน้าเพราะว่าปกติคนที่ไม่มีตำแหน่งประจำกระทรวงเนี่ยจะไม่มีการทำพิธีไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวง
นี่ภาพนี้ใช่ไหมฮะ
เนี่ยฮะ แล้วภาพนี้ที่คุณเฉลิมบอกว่าถ่ายตั้งแต่ปี 50 แล้ว
ใช่ ใช่
5 ปีที่แล้ว
ก็เป็นสื่อของทางฮ่องกงเขานี่ใช่ไหม
ใช่ใช่สื่อฮ่องกงรายงาน
สื่อฮ่องกงเขารายงานนะฮะแล้ววันนี้คุณสิริโชคโสภานะครับสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ก็โพสต์รูปนี้นะฮะโพสต์รูปที่อยู่ในฮ่องกงเนี่ยนะครับลงไปใน
ครับ
Facebook ของตัวเองแล้วก็เขียนนะครับว่าภาพมันฟ้องไหนบอกว่าพาหลานไปเที่ยวไม่ได้เจอทักษิณสงสัยโกหกสีขาวอีกแล้ว
อืม โกหกสิครับ
<laughs> นี่นะฮะ
โกหกสีขาวอีกแล้ว
ก็ตอนนี้เต็งหนึ่งนะฮะมท.1 รัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยคือคุณเฉลิมอยู่บำรุง
อืม
นะ
ครับ
สื่อบางแขนงเขาก็เริ่มจะ รายงานข่าวกันว่านี่เป็นเต็งหนึ่งเลย นะที่จะเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็มีข้อมูลนิดนึงจากคุณเทพไทยเสนพงศ์สสประชาธิปัตย์บอกว่าจริงๆเนี่ย วันนั้นที่ไปฮ่องกงเนี่ยมีทั้งคุณณัฐวุฒิใสเกื้อ มีทั้งคุณจตุพรพรหมพันธ์เดินทางไปโดยสายการบินไทยด้วยนะครับชั้น Business Class มีคุณสันติพร้อมพัฒน์
อืม
รัฐมนตรีพัฒนาสังคมเนี่ยเดินทางไปด้วย
อืม
เนี่ย